มื้อนี้เราจะจัดช่องเมนูบ่าวพิมพ์จะโซฝีมือเมนูหนึ่งและซาโซก็จะจัดอีกเมนูหนึ่ง
เดี๋ยวโซ่เขาซิม
ซิมเผ็ด
บ่
พริกน้ำพริกเผานี่ก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งให้แล้วเฮาหาก็จัดไปประมาณ3เมนู อันนี้อาจจะเป็นเมนูที่4ก็ถือว่ายังเหลือหลายอยู่ทุกคน โอ้ย ทุกคนลืมใบโหระพา นานๆทีบ่าวพิมพ์ก็ขอโซฝีมืออันโอซะแม่นบ่
เป็นรสชาติแบบ บ่เคยกินมาก่อนแต่ว่า
อันนี้กรรมการเด้อทุกคนเดี๋ยวงานลองเลือกเบิ่งว่า
ถ้ามึงว่ามักจะได้ได้กันซะ
มักเมนูได้ นี่ จับกองเข้ามา เรียบร้อยซะโซ
มันยังเรียบร้อย
ซอยไก่ เนื้อไก่นะเพราะว่า มื้อนี้ พวกเราจะจัดทั้งหมด
สองเมนู
2 เมนู <laughs> สิ้นเดือนแล้วซะโซสิ้นเดือนเหมือนกับสิ้นใจเมนู2 เมนูนี้ก็เลยจัดให้เลยว่า
แม่นละ
เป็น2เมนูที่ว่า เนี่ยก็มนุษย์เงินเดือนจะเข้าใจกันดี
แม่นแม่น
ก็คือเมนูไข่กับเมนูไก่
ก็อื่นก็สบายดีกันบ่ <laughs> เด็กลมไปยาววันนึง
สบายดีทุกคน
สบายดีจ้าทุกคน
ซาโซให้นะให้ตาไปซ่องมือซ่องวันไปซะมา
แม่น บ่ได้ไปใช่
ช่วงนี้ก็บุญแข่งเรือพายเด้
เออ แม่นดูแม่
<laughs> บ่แม่นทุกคนซึ่งว่าเราบ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปเลยแล้วก็อีกอย่างก็ คือบ่นั่นแหละเมนูสิ้นเดือนทุกคน
แม่น
สิ้นเดือนมันสิ้นใจก็คือ
อ๋อหนึ่งมันมีฝนตกแด่ทุกคนแล้วมื้อนี้พอดีซาโซพักเปียกแด่
อ่าฮะ แล้วก็มาจัดเมนูให้ทุกคนได้เบิ่งกันเลยมื้อนี้เราจะจัดช่องเมนูบ่าวพิมพ์จะโซฝีมือเมนูหนึ่ง และซาโซก็จะจัดอีกเมนูหนึ่ง
บ่าวพิมเฮ็ดเมนูยัง
มื้อนี้บ่าวพิมพ์จัดเมนูนี้เลยทุกคนไก่ผัดพริกเผา
บอกเลยบ่
นะไก่ผัดน้ำพริกเผา ถือว่าสูตรเด็ดแน่นอนทุกคนอาหารเมืองไทยที่ว่าพวกเขาติดใจแล้วก็อยากจะลองหลายที่สุดเมนูของซาโซแม่นยัง
ส่วนซาโซจำเฮ็ดพริกน้ำปลากินเท่านั้น <laughs> ชื่อเมนูนี่ก็เจ้าก็เอิ้นกันไปคล้ายๆแบบว่าได้ว่า
โดย
ไข่ดาว แม่เฮาจืดไข่ดาวเรา เฮาบ่ฮู้ชื่อเมนู
ไข่ดาวพริกน้ำปลา
เออแม่น <laughs>
ขนาดเมนูของตัวเองเลยทุกคนนะ
ลืมทุกคน
เพราะว่าปกติเราก็เคยกินแล้วเนาะพริกน้ำปลานะแต่ว่าเราบ่เคยเอาพริกน้ำปลามาคลุกใส่กับมาผัดใส่กับไข่ดาว
แม่นแม่น แม่น
แต่ว่าน่าสนใจหลายทุกคนขอกำลังใจได้ก่อนจะไปเบิ่งคลิปทุกคนขอกำลังใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ช่วยเบิ่งโฆษณาให้พวกเราด้วยเพื่อเป็น
แม่น
ทุนในการ ทำคลิปต่อไปนะทุกคนขอบพระคุณหลายๆเด้อไป เมนูแรกบ่าวพิมพ์ข้อจัดการก่อนเมนูของบ่าวพิมพ์นะทุกคน
ซาโซว่าซาโซเฮ็ดก่อนบ่เพราะว่าซาโซจืดเป็นไข่ดาวนี่
ไก่ อ๋อโอเคอ่ะ
น่าจะง่ายกว่า
ไปเมนูของซาโซก่อน
มาเดี๋ยว ซาโซเฮ็ดพริกน้ำปลาก่อนก็คือซอย
สวยยัง
ซอยมะเผ็ดเฮานี่บ่พิมพ์
มื้อนี้เราโชคดีนึงมีมือกลองทุกคน นะมือกลองที่ว่าหมกมุ่นอยู่แต่ในห้องบ่ออกไปทางใดจักเทื่อ <laughs> มือกลองลั่งกลองนี่แบบ เลี้ยวไปเบิ่งหน้ามือกลองนี่น่าเศร้าเลยนะทุกคน
น่าเศร้าแฮง
อ่ะมื้อนี้เมนูแซ่บๆแล้วก็เป็นเมนูแบบ เผ็ดๆทั้งสองเมนูเลยแหละพริกน้ำพริกเผานี่ก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งให้แล้วเฮาหาก็จัดไปประมาณ3เมนูอันนี้อาจจะเป็นเมนูที่4ก็ถือว่ายังเหลือหลายอยู่ทุกคน
แม่นๆ
หอมมาก
ความจริงแล้วบ้านเฮาบ่แท้บ่ว่าน้ำพริกเผานี่ก็เจ้าบ่ค่อยได้ใช้เฮ็ดกินเนาะบ่พิมพ์เนาะ
แม่นบ่มี ส่วนหลายน้ำพริกเผาก็บ้านเฮาก็ถ้าว่าจะใกล้เคียงที่สุดก็เนี่ยก็แจ่วบอง
อ๋อ
แจ่วบองหลวงพระบางจะคือกันเลยจะคล้ายๆกันแต่ว่าน้ำพริกเผาเมืองไทยก็อาจจะมีสูตรแบบพิเศษเฉพาะนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะโซ่ซอยอันหัวหอมก่อน พริกน้ำปลาทุกคน ที่ว่ามาผัดใส่กับไข่ดาว เขาบอกว่า
นี่บ่พิมพ์อยู่ลาก็เด็ดหัวแล้วพาไปท่าไหม นาง โสแค้วงามอยู่
ที่จริงคนละเมนูได้นี่ทุกคนแต่ว่าซาโซ บอกว่าให้ช่วยแด่ช่วยแด่ ใบโหระพานะทุกคน เมนูนี้จะใส่ใบโหระพานำเนาะเดี๋ยวจะเพิ่มความหอม
แม่น
อ่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นการทดลองครั้งใหม่ครั้งแรกของพวกเราเพราะว่า ก็บ่เคยกินดอกอันที่ว่าเอา เนี่ยก็น้ำปลามาผัดใส่กับไข่ปกติไข่เราจะผัดกับผัดใส่อันน่ะพวก เนี่ยก็ซอสหอยนางรมแล้วก็ซีอิ๊วเนาะ
แม่น
แม็กกี้ประมาณนั้น
ส่วนหาใส่ผักชีเนาะบ่พิมพ์เนาะ
ผักชีลาว
ผักชีแล้วก็เป็นพวงเผ็ดแล้วก็ผักบัว อ้ากินข้าวแล้ววะ เดี๋ยวเฮ็ดเพื่อเจ้าของอ่านนำ
เดี๋ยวมื้อนี้จะให้มือกลองของเราซิมทุกคนเป็นคนตัดสินว่าสิแซ่บหรือบ่นะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินข้าวมาหลายมื้อแล้ว
แน่ <laughs>
สภาพก็แบบเหี่ยวโทรม <laughs> อำมือกลองก็ยิ้มเด้ เอา
มันมีเผ็ดสีเขียวอะป่นสักนิดนึงมันงาม
พริกมื้อนี้เราใส่ก็เนี่ยก็เอิ้นพริกกะเหรี่ยงแล้วก็พริกอัน
จินดา
พริกจินดาแดงนะ
ใส่ทั้งสองสีเลยคนเน้นแบบความเผ็ดๆแซ่บๆเลยนะทุกคน
แม่น สีขาวๆแหล่ๆนี่
ผู้ใดจะมาบ้านโซโซก็ยังทันอยู่เด้อทุกคนบุญทรงเฮือ
มีมื้อเช้านี้เราไปอันออกตลาดก็เจออันพี่น้องเมืองไทยนักท่องเที่ยวชาวไทยมาเที่ยวหลาย
แม่นมาหลายเลยทุกคนก็จะมาเบิ่งทรงเฮือ บ่พิมพ์เก็บ ภาพบรรยากาศให้เบิ่งบ่
แม่นๆว่าจะเก็บไปนิดนึงแล้วเราก็กลับมาทำอาหารต่อ บรรยากาศ บุญแข่งเรือพายแข่งเรือ
ถือว่าทุกคนฮู้บ่บุญสู่เฮือบ้านหาบ่พิมพ์เนาะเลียนมือกันเลยทุกคน คือมื้อนี้ก็มีคล้ายๆเป็น บุญสู่เฮือปักลึง
แต่ละบ้านแต่ละบ้านว่าง่ายซะเว้าไปก็บ่ฮู้ดอกปากลึงบ้านหยังหั้นน่ะ
แม่น <laughs> มื้ออื่นก็เป็นบุญสู่เฮืออีกทุกคน
ถือว่าจะเป็นบุญแข่งเหือพายแบบเลียนติดกันเลย 3-4 มือทุกคน
แต่ว่ามื้อใหญ่แท้ๆอยู่ยึงคานแม่นวันที่2ทุกคนคือ2เดือน9เด้อ
คล้ายๆ ยังขานมันยังล่ะมัน
น้ำคานเลย
ถือว่าเป็นประเพณีบุญพายเหือแข่งเหือที่ว่าใหญ่ที่สุดในหลวงพระบางซะวันที่2วันจันทร์
แม่น ต่อไปจะเป็นน้ำตาลปี๊บเด้อทุกคน
กองเข้ามามอๆเด้
น้ำปลาจะสู้คือมาปะไว้นี่เหรอ
น้ำปลาอยู่นี่เองอันนี้ก็คือเป็นสูตรเดียวกับการเฮ็ดพริกน้ำปลาเลยเนาะแต่ว่าเราจะมาผัดใส่กับไข่
แม่น
นะ นี่
ก็ใส่มะนาว
ทุกคนอย่าลืมมื้อนี้ก็เราได้โชว์ฝีมือทั้งสองคนเลยข้อกำลังใจเป็นซ่องเท่า
บ่ผิวเอาน้ำมันมาแล้วบ่
น้ำมันยังไงเดี๋ยวน้ำมันพืชก่อนทุกคน ลืมหน้าลงหลัง โอ้ของบ่พิมพ์อย่างนี้อีกได้นี่บ่พิมพ์ก็ต้องได้ซอยไปนำนี่ ลืมเลย เพราะว่าเมนูวันนี้ จะจัดแต่แนวเผ็ดๆนะจ๊ะ
อ่านพริกเผากับเผ็ดว่ะ
แมน มีความเผ็ดความหวานเผ็ดเผ็ดน้อยๆสำหรับเรา
อ๋อ
แล้วก็จะมีความหวานอันนี้ก็จะใส่นี่คือกัน ไปบัวหด บัวใบ ลงไปผัดนะทุกคน นี่ก็เราเบิ่งตามสูตรคือเก่าแหละนะเราก็คิดเองบ่ได้ดอก <laughs> เพราะเป็นเมนูอาหารทางเมืองไทย
<laughs> แม่นๆ
เป็นสูตรทางเมืองไทย ที่ว่าเขาได้ซ่อนกันอยู่ใน หลายๆช่องทาง คลิปนี้ก็ขออนุญาตจัดยาวๆเร็วๆเลยทุกคน พริกที่ว่าเขาใส่ก็จะเป็นพริกใหญ่ประมาณนี้ แต่ว่าเป็นพริกซ่องซี่แต่ว่าบางคนก็บอกว่าใส่ซี่เดียวก็ได้ถ้าว่าห้าบ่ได้แหม
พริกหยังพริกย่าง
บ้านบ่พิมพ์โซเอิ้นพริกใหญ่นะทุกคนพริกใหญ่แต่บ่ฮู้ชื่อ
<laughs> บ่รู้ชื่อ
ผู้ใดคอมเมนต์ผู้ใดฮู้คอมเมนต์บอกได้ ว่าพริกหยังหรือว่าพริกหวาน นี่เป็นแบบนี้นะทุกคน
แต่ก็จะมีความเผ็ดนิดหนึ่งได้บ่พี่
มีเผ็ดอ่อนๆกินนี่จะออกกินแบบเหม็นคิ้วเลยแหละซะโซ
แม่นบ่
ถ้าว่ากินดิบเดี๋ยวนี้
ซิมมึงดู
ซอยก็รู้สึกว่าคิ้วๆกินเหม็นคิ้ว
เดี๋ยวโซ่ขอซิม
ซิมเผ็ด
บ่ ซิมพริกน้ำปลาตัวเองนี่แหละ
ได้แล้ว
ขอส้มตรงนี้หนึ่ง พอน้ำตาลปี๊บเฮา อยากไล่นิดหนึ่งทุกคน
อ่ะ ใกล้เสร็จแล้วทุกคนจะได้เห็นหน้าตาฝีมือของบ่าวพิมพ์กับซาโซในการทำอาหารไทยซ่องเมนูมื้อนี้ สลับกันไปเรื่อยๆทุกคน ไก่ของเราค่อนข้างหลายใส่ซ่องข้ามื้อนี้ จังได
โอเคแล้ว
คันซีมหมดแล้วแล้วกินหมดเลยซะสดสดกินสดกินเลย
อันนี้แล้วก็เข้าจานนึงแล้วก็แล้วได้ทุกคน เมนูสิ้นเดือนนี่บ่ได้มีหยังหลาย
อ่ะ เรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวพิมพ์ขอพริกออกก่อน เดี๋ยวไปเจอเมนูของซาโซก่อนทุกคนเดี๋ยวต่อไปก็จะแม่นของมาพิมพ์นะไป อ้าว ซาโซ น้ำมันลงไปทอดไปผัด นี่ก็เขาเห็นก็ใส่กันน้ำมันค่อนข้างหลายเลยซาโซ
แม่น
เมนูเด็ดๆ อ้าวอย่าลืมทุกคนเมนูอาหารดังของเมืองไทยแต่ละเมนูที่ว่าเราได้ทำนี่นะ คอมเมนต์บอกได้ด้วยว่ารสชาติออกประมาณได้ที่ว่าเราจะครัวต่อไปนี้
ว่าทุกคนเคยเฮ็ดกินแบบใดกะ คอมเมนต์บอกเราเด้อทุกคน ถ้าทุกคนซาโซใส่ไข่3หน่วยนี่
ลองเบิ่งว่าฝีมือการจืนไข่ดาวของโซโซ่ทุกคน <laughs> จะออกมาเป็นบ่ได้ นี่ ไข่ดาว3ฟอง น่าจะออกเป็นแบบประมาณนี้ก็กินพริกน้ำปลากับไข่ดาวป่ะเนาะถ้าว่าจะให้พวกเราเดา บรรยากาศคือเก่าทุกคนล่างบ้านล่างเก่าเขา เอาไข่ดาวเนี่ยไปเฮ็ดให้มันแตกซะโซ
ให้มันซีซั่นมันงามนี่ทุกคน
ไข่แดงแตก
อืม
ก็พิมพ์ว่า โซ่ยาสูฟ้าวใส่หมดอาจจะเค็ม เบิ่งพริกน้ำปลากับไข่นี่ ปริมาณเกือบซ้ำกัน ทุกคน ขอกำลังใจเด้อไปแล้วพริกน้ำปลาอ๋อ สีสันแบบนี้เลยทุกคนเปรียบเทียบใส่กับคลิปต้นฉบับติ้ง นี่ ฝีมือของซอโซ่นะ ปล่อยนี่เลยซอโซ่โมมันจะไฟลง โอ้น่ากินเลยเนาะ
อืม แต่ให้เป็นอย่างนี้ทุกคน
โอ้โหเริ่มหอมกินน้ำปลาแล้วทุกคน มาแล้ว อาเบิ่งน้องเลยเด้อ มีคนมาแล้วสบายดีลูกสบายดีไหม สบายดีสบายดีพริกเด้อนั่นบ่ต้องจับเด้อเผ็ดเด้อ
สบายด
เด้อมังกรยิ้มแด้
ี สบายดี
เป็นคุณตัดเข้ามาใหม่เห็นบ่ เผ็ดเด้อลูกอย่าจับเด้อ โอ้โหน่ากินเลยทุกคน คือสิออกแบบนุ่มๆเนาะทุกคนเนาะ
อืม
ขอโทษเนาะ ไปจังได้ละ
เดี๋ยวรถบะพิมพ์ดีนะ แค่นี้คือ
เมนูสิ้นเดือนเหมือน
เฮ็ด วิธีเอาออกเดี๋ยวดิ
สิ้นใจกับตักเอาเลย มันก็ต้องเละแหละเท่าโซ่เลย
บ่จะซอยตังให้ก่อน
มาจับฮะ เอามาตักกันทีกันเลย
แม่น มา
มาทุกคน โอ้ย แบบนี้เลยบอกซาโซ
ประมาณนี้ทุกคน ยังหัวรสชาติ
แล้วใบโหระพาเดี๋ยวซาโซ
ปลา
ซาโซต้อง
ทอกใส่หมก
ทุกคนลืมใบโหระพา ที่ว่าเกี่ยวไว้
ทอกจะคืนบ่พิมพ์
ท้องเอง บ่ไปดูก็ปาพิมพ์ได้ไป ว่าโยคือว่าลืมๆเนี่ย เขินเลยสิท่า ลืมใบโหระพาทุกคนใส่ลงไปแล้วเอามาผัดไหม และพออายุมากขึ้นนะคนเราหลงหลงลืมลืม เดี๋ยวเมนูนี้บ๊อบผมกินคาดแล้วทุกคน ลงหน้าลงล่างละซาโซ่ ได้ละไข่อาจจะสุกละไข่อาจจะแงกละทุกคน ผักซะเลย
บอกว่าใบมันให้ราคามันนุ่มนิดนึง เปิดเป็นให้นิดนึงเลย
คนเลยก็ได้บอกคุกเลยบอก
เนาะ เพราะว่าผิดพลาดไปยังเราทุกคน
ได้โบรู้สึกแบบขอโทษขออภัยอีกหน่อยบอก <laughs> นะ
แต่ว่าได้อยู่ลาสักเข้าได้อยู่บ่พิมพ์
มา โอ้ วันนี้บอซี่เคี่ยวมาตัดล่าเลยน่ากินเลยทุกคน ใบโหระพา
โอ้หอมแห้งบ่พิมพ์ หอมแห้งนะทุกคน
กินน้ำปลากินพริกน้ำปลาซาโซ่ไปล้างหม้อกันทุกคนไป
แม่นบ่
ผิดพลาดไปแล้วนะทุกคน กินซาโซ่ลืมใส่ใบโหระพาแล้วก็เลยว่ากลับคืนไปผัดใหม่นะคิดว่าก็สิบ่เป็นหยังดอก ทุกคน น้ำมันลงไปผัดนิดนึง ผัดอนากระเทียมให้หอมนะ อันนี้ก็ใส่กระเทียมประมาณ3กีบทุกคน นานๆทีว่าพิมพ์ก็ข้อโซฝีมือ อันโอชะ
โอ้ยซะเนี่ย
เพราะว่า <laughs> พิมพ์ ซื้อว่าพิมพ์จื้อมาจำมาฮอดทุกวันนี้ทุกมื้อนี้โซโซ
ว่า
มีอัน FC ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์บอกว่า พิมพ์ทำอาหารนะ ทำดูลักษณะการทำที่ว่าทำพอเป็นทำเป็นแต่ว่า มันบ่มีเสน่ห์
ก็เลยว่า
แล้วพิมพ์ก็เลยว่าหยุด โซ่มาครัว นะ
ใช้ยังต่อไปบ่พิมพ์บัดนี้
ไก่ไปผัดกับอันนา อันเลย โอ้มาเอาซีนไปกินนี่ซอสไทยดูตัวต่อทุกคนต่อเอาเนื้อไก่ไป บ่เอา
เอามีดปัดอ้อแม่บ่พิมพ์
บ่ปล่อยให้ไปเลย
บ่ไปบ่ไปง่ายอียืนนั่งกินอยู่หั่นโอ้
บออีบินนี่ไปแล้วซาโซไปแล้วไปแล้ว มาผัดกระเทียมให้หอม ไก่ลงไปมื้อนี้บ่พิมพ์ใส่ข้าซ้ำช่องข้า แต่ว่าข้ากระดูกเขาก็ผัดเลยเด้อทุกคน กระดูกไก่นี่ซาโซมักเล่มกระดูก
ควันเข้าตา
แซ่บตา บอกเลยว่า ทางได้ที่ว่าแบบมา เป็นเชฟเป็นคุกเองแล้วก็รู้สึกว่าเขินๆนะทุกคนเพราะว่าบ่ค่อยได้เฮ็ด บ่ค่อยได้คั่ว ขอผัดไก่ให้เข้ากับอัน กระเทียมหอมๆก่อนทุกคน ไก่สุกแล้วก็จะเริ่มขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนได้เบิ่ง มา ต่อไปก็น้ำพริกเผาทุกคนเพราะว่าใส่ค่อนข้างหลายเลยแต่ซาโซนี่แหละ ประมาณ2ประมาณบวงครึ่ง
อืม
จะให้พอหลักๆก็กินของพริกเผาต้องมา อันนี้บ่แม่นไปเรียนมาจากไหนนะทุกคนจำจากสูตร ขอผัด เข้าแป๊บนึง ดีใจโอ้ยหอมแฮงทุกคน
ถ้าได้เติมน้ำนะคะ
ว่าเติมนิดนึง คลุกพริก เครื่องปรุงก็ค่อนข้างจะหลายนิดนึงเด้ซาโซ ซอสหอยนางรม ใส่ยี่ห้อนี้เด้อทุกคนเพราะว่าหยังซาโซ
ถึก
ถูกราคาประหยัด
ทุกอย่าง
จำนวนหลาย แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่บ่าวพิมพ์จะขอใส่ ลงไปนิดนึงก่อน
เพราะว่าน้ำพริกเผาก็น่าจะมีความหวานอยู่แล้วทุกคน
เพราะว่า แม่น เพิ่มความหวาน ก็น้ำปลา เฮ้ย อันน่ะยัง
ซอสปลาเคียว
ซอสฟักเขียวปรุงรส น้ำปลานิดหน่อย
ใส่บ่น้ำปลา
แม่น มา
โอ้ยซี่กันน่ากินเลยทุกคน
เห็นบ่ ที่จริงบ่พิมพ์ทำอาหารเป็นอยู่ได้ทุกคนแต่ว่า ทอกับคอมเมนต์หนึ่ง ทำอาหารบ่พิมพ์ทำอาหารไม่มีเสน่ห์เลย <laughs> ก็
ก็เลยน้อยไปพักหญ้าเลยทุกคน
เออน้อย น้อยไปเลยแหละซอก ซอกอันคอมเมนต์นั้น เดี๋ยวขอให้ไก่สุกขอบ่พิมพ์ขอเอาน้ำมาเติมนิดนึงทุกคน นะ ขอเติมน้ำลงไปนิดนึงทุกคน เพิ่มความนุ่ม
เอาสัวเพื่อให้ไก่มันสุกดี
ไฟนี้ก็สามารถเร่งแรงได้เลยว้า เหมือนคนมีความรู้ เดี๋ยวบ่าวพิมพ์ขอต้มไว้นิดนึงทุกคน แล้วเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปว่าบ่าวพิมพ์จะขัวถึกสูตรหรือบ่กับ ไก่ผัดน้ำพริกเผาอาหารดังของเมืองไทยอีกตัวเมนูหนึ่งนะจ๊ะ พริก เขียวใหญ่ใส่ลงไปนะทุกคนไก่ก็เริ่มสุกแล้ว ผัดพริกก่อน น่ากินมากนะสาวโส พริกนี่ก็จะบผัดแบบจนเปื่อยด้วยก็จะแบบ กรุบๆนิดนึง น้ำน่าจะแห้งหมดเนาะโซๆ
แม่เขาจะใส่น้ำสักนิดนึง
โอเค พิมก็เติมน้ำเติมนิดนึงทุกคน เพราะว่าในสูตรเขาใส่ก็ค่อนข้างจะมีน้ำพอสมควร ที่ต้มไก่ไว้ ใช้เวลาประมาณสัก15 นาทีนี่แหละน้ำก็แห้ง อ่ะ ปิดท้าย ต้นหอม เมืองไทยเอิ้นต้นหอม แต่เขาเอิ้นผักบัวใบ
ผักห่อของเขาจะเอิ้นเป็นผักซี
ผักชี
แล้วผักซีของเขาดิ
ประมาณ ซีเฮาก็เป็นผักชีลาว
บ่ผักซีเขาใส่อันนี้นะ
แม่น ก็แม่นแล้วว่าผักชีลาว ตัวอันนั้นก็เอิ้นต้นหอม อันนี้มันผักโอ๊ยงงนะทุกคนสับสนละ
บ่ผักซีเขาใส่ออกใส่หยังหั่นน่ะ
นั่นแหละผักชีลาว เมืองไทยเอิ้นผักชีลาว อ่ะ ใส่ต้นหอมทุกคนต้นหอมซอย เรียบร้อยนะจ๊ะ
มาเด้อทุกคนผู้ใดเกลียดเมนูยังมากินข้าวพร้อมบ่าวพิมกับสาวโซ่
เรียบร้อยโต๊ะของเรามื้อนี้ก็เป็นโต๊ะปิกนิกเลยทุกคนมา ขอจัดก่อน นี่ก็พริกน้ำปลาของซอโซ่ โดยที่บ่ได้ซิมเลยเด้อนี่ ผมเบิ่งกันน่าจะเป๊ะละ อ่ะประมาณนี้ เรียบร้อย อันนี้มันไข่ดาวอันนี้ก็น้ำไข่ดาวผัดพริกน้ำปลาแล้วก็ ไก่ ผัดน้ำพริกเผา ว้าวอ่ะขอตั้ง โต๊ะกินข้าวกันทุกคน มาเด้อพี่น้อง สวยๆซีมเนี่ยก่อนนี่
ชิมของตัวเองก่อนละเนาะ
ซีมของตัวเองก่อน มาพิมพ์
ชิมพริกน้ำปลาก่อนก็เดิน
ไก่ อ่ะยังใส่พริกน้ำปลาอยู่
บอกซะโซจะกินละลาป่ะพิม
มาพิมพ์จะข้อซิมพี่มือของมาพิมพ์แต่ว่าจะโซซิมเบิ่งก่อน
กิน
ว่าจะเป็นแบบใดนะทุกคน โอ้โหลาดเขาแล้วก็น่ากินแฮง จังได้
เขาไม่กระแสบแล้ว
แซ่บแล้ว เดี๋ยวมาพิมพ์ข้อซิมพี่มือของมาพิมพ์
อืม
<laughs> หลักๆเลยทุกคน รสชาติจะออกหอมหวาน น้ำพริกเผานะ เดี๋ยวจะโซ่หยุดก่อนลองซีมันก่อน เป็นยังไงเนาะ
แซ่บเลยบ่พิม
มันซีมคนละอย่างเรารู้สึกว่าแปลกๆนะคนต้องซีมอย่างเดียวแบบเดียวพร้อมกัน มา
หอมใบโหระพาแฮงบ่พิม
แม่นบ่
เป็นรสชาติแบบ บ่เคยกินมาก่อนแต่ว่าแซ่บนะทุกคน แซ่บหลายเลยแหละบ่พิม
คล้ายๆกับเอาน้ำปลามาผัดใส่กับไข่เนาะแล้วก็มีพริกกระเทียม
บ่ได้เค็มเลยหอมหอม เห็นบ่เห็นบ่
เด็ดเลย
แม่น
เมนูง่ายๆทุกคน บ่ได้ใช้งบ บ่ฮอด10 บาท
แซ่บแฮงทุกคน
ฮอดอยู่บ่
ฮอดอยู่ไข่เด้
เนาะ
กินไปโหระพานี่เราบ่เคยมาเอามาใส่ไข่กินจักเทื่อนะบ่พิมเนาะ
ขอโทษหยุดก่อน ซีมไก่ผัดพริกเผาของบ่พิมพ์ก่อน นี่ก็บ่เด็ดบ่เด็ดนี่ก็บ่แพ้กันเลยทุกคน มา บ่พิมพ์ว่า ซาโซ
ตักมาเลย
บ่พิมพ์ว่าถ้า เอาพริกน้ำปลาของซาโซที่ยังเหลือมาราดใส่ ไก่ผัดพริกเผาของบ่พิมพ์พอได้ให้ชิมเรื่อยๆเพียวๆกัน มาราดใส่น่าจะแห้งเข้ากัน
แสดงว่าบ่แซ่บทุกคน
แซ่บ
<laughs>
กินมังกร นะจานนี้บ่เผ็ดบ่เค็มแบบพอดีเป๊ะเลย จังได
อืม
บ่เดี๋ยวว่าพิมพ์ข้อเอาพริกน้ำปลาของซาโซมาราดใส่ เพิ่มอรรถรสเข้าไป
อืมแซ่บอยู่แล้ว
บ่
แฮงเข้ากันแม่นบ่
แม่นเลย แม่นเลย เพราะว่าไก่ ผัดน้ำพริกเผาของเราเนี่ยจะออกมีรสหวานอยู่ละ
แม่น
พอมากินใส่เอ้ยตัวต่อมาอีกแล้ว ตัวต่อมาอีกแล้วก็ <laughs> อันนั้น
จะกินต่อโสดเลย
พริกน้ำปลาใส่แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห
อาจจะได้ยินเสียงหนังนี่ทุกคนเพราะว่ากระเจ้าเริ่มเอาหัวซ่วงมาลงแล้วนะ
เหนือช่วงใช่บ่ เขาจะแบกเหนือช่วงลงแม่น้ำโขง <laughs>
เด็ดบ่แพ้กันนะทุกคนแซ่บแฮง
เราเห็นว่า ซ่องเมนูนี้สามารถเอิ้นเป็นเมนูข้าวหมดหม้อได้
เหมือนที่โซ่ตักมาด้วยนึงเนี่ยว่าเธอไปสิกินน้อยทุกคนบ้างไหมข้าวสิหมดแล้ว
อ่าฮะ ใส่พริกน้ำปลาเข้าไปตึมนะทุกคน สุดจัด เพราะความหอมของอันน่ะน้ำปลาที่เอาไปผัดใส่กับไข่นี่ก็ถือว่าเด็ดอยู่แล้วเมนูของซาโซ
แม่นแม่ อันน้ำปลาที่มันทื่อกับอันน้ำมันนี่บ่พิมพ์เนาะมันบ่ได้เค็มได้ทุกคน
จะคล้ายๆว่าความเค็มแล้วเฮ้ย
แม่มันแบบมันจะมีเน้นแต่ความหอมแต่เค็มอ่อนๆบ่ได้เค็มแบบเค็มแท้เค็มว่าหั่นน่ะ หอมใบโหระพาเฮ้ย
มาทุกคน เข้าหมดไปพุละจานละ ก็แล้วแต่คนมักนะว่าบางคนมักจัดก็อาจจะพริกน้ำตาปลาเพิ่มเพราะว่า ใส่พริกน้ำปลาเข้าไปกันแล้วก็เข้ากันเลยเข้ากันเลย
อืม
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวขอถ่ายคลิปนิดนึง ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยว นี่แหละทุกคน ถ้าว่าเราใส่พริกน้ำปลาเข้าไปมันก็จะเพิ่มความเนี่ยก็ความเผ็ด
แห้งหอม
หอมขึ้นมาอีกนะ
อืม แซ่บ
สุดๆเลย
ไข่ของบ่พิมพ์มาเศร้า ที่จริงใส่เข้ากันเลยกับแซ่บเลยนะบ่พิมพ์
คือว่าอะไรอันนี้มันจะออกหวานเนาะ ตัวผัดพริกเผาจะออกหวานแต่ว่าเรามาใส่อันนะครับ น้ำปลาพริกน้ำปลาแล้วมันจะแบบ ตัดความหวานฮะลงนิดนึง
ตัดเลี่ยนนิดนึงค่ะจ้ะ นี่ก็ตกมาจ้ะเจ้าของอ้ายนิดนึงทุกคน อาดเอามาไปอาด
คุณไปเอามาแล้ว
อืม
ไอ้มาสิมึง มาทุกคน
เนี่ยทุกคนอันนี้ของบาวพิมพ์กับซอโซ่ที่ว่าหมดแล้วเข้า
ลองสิมึงอยากหัวว่าอาจจะมักเมนูได้ ระหว่าง ไข่ผัด พริกน้ำปลา
ต้องเอาใบโหระพาไปน้ำใส่จึงหอม
อันนี้ฮะแบบให้ซีมตัดสิ้นเด้อทุกคน ว่า <laughs> ผมอาจจะมักเมนูได้
แล้วเอาพริกน้ำปลาใส่อีกอ่ะ
ซีมมาก่อนซีมมาก่อน ซีมแบบโบไซเบิ้ง ซีมแบบโบไซเบิ้ง ไอ้
อยู่ข้างนอกนี่กับแม่ก็ได้
จังไดหน้าคือว่า มีความสุขเยอะ
ต่างจากไข่ดาวทั่วไปนะเด้อ คิดรสชาติล่ะ
จังได เฝ้าเถอะหยุดก่อนเอาเทือละคำลองเมนูนี้ก่อน อันนี้ทีมพอหูรสชาติลาดไซบอนที่ว่าบุทึกไข่เด้อ นี่เป็นอันไข่ผัดน้ำพริกเผาของบ่พิมพ์นะทุกคน จับจานน้ำ เลย อันนี้กรรมการเด้อทุกคน แต่ว่าพวกเราว่าเด็ดทั้งช่องเมนู เดี๋ยวงานลองเลือกเบิ่งว่า
ถ้ามึงว่ามักจะได้ได้กันซะ
มักเมนูได้ นี่กินช่องคำเด้อ นี่เจ้างานมัก
คนมีเนื้อไก่ตี
เมนู บ <laughs> เจ้างานมักอะไรไก่ผัดพริกน้ำปลานะทุกคน ให้คุณเด้ มักเมนูได้ลูก
คนจะกินยังไม่ไข่
ทุกคนนี่ก็เป็นอีกช่องเมนูที่ว่าเราจัดมาให้ก็คืออาหารของเมืองไทย
แม่น
เมนูสิ้นเดือน ก็คือแบบเหมือนกับจะสิ้นใจ ก็คือเมนูงบน้อยนั่นเองทุกคนนะก็ถือว่าแซ่บแฮง
แม่น
เด็ดๆกันไปมื้อนี้พวกเรา2คน3คน4คนต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆที่เข้ามาชมคลิป แล้วก็ก่อนจะจากกันขอกดไลค์กดแชร์ Subscribe ตึ้มเทื่อนึงเด้อทุกคน ขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย
ใจเลย คุณก็จะ